สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปแนวทางฮานอย และแนวทางลาวของแม่น้ำหนึ่งนะคะ งวดที่ สิบสอง สิงหาคม สองห้าหกสาม แม่น้ำหนึ่งให้ตัวไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ แนวทางฮานอยและแนวทางลาวงวดที่ สิบสอง สิงหาคม สองห้าหกสาม ฮานอยก็จะรวมทั้งสามฮานอยนะคะ ทั้งฮานอยปกติ ฮานอยพิเศษ และฮานอย วี ไอ พี ค่ะ และลาวสตาร์นะคะ แม่น้ำหนึ่งเน้นฟันที่เลขห้านะคะ เน้นฟันห้าค่ะ วันนี้เน้นฟันที่เลขห้านะคะ อัดหนักที่เลขห้าศูนย์และห้าแปดนะคะ เน้นอัดหนักที่เลขห้าศูนย์และห้าแปดนะคะ เลขในตารางก็จะมี ศูนย์แปด แปดเจ็ด ศูนย์เจ็ด และเจ็ดห้านะคะ ส่วนเลขกันสามตัวก็จะมี ศูนย์ห้าสอง นะคะ เลขกัน ศูนย์ห้าสอง นะคะ และวันนี้แอดมีแนวทางจีนรอบบ่ายและสิงคโปร์รอบบ่ายมาให้ชมกันด้วยค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ